เอ็ม ยู เอ็น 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 ศูนย์เจ็ด สุนีพร เจริญชัย
Dig the way you move. That's why I wanted to get to you. And I
ถ้าคุณต้องแลกความฝันหนึ่งอย่างของตัวเอง เพื่อให้คนทั้งโลกมีความสุขขึ้น คุณจะยอมแลกอะไร และทำไมถึงเลือกสิ่งนั้น
ความฝันเป็นสิ่งวิเศษมากค่ะ ถ้าแอมมี่ต้องเลือกที่จะแลกความฝันของแอมเพื่อให้คนมีความสุข แอมขอไม่เป็น Miss Universe Thailand ค่ะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะ แอมมี่มายืนอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่แอมไม่เคยแลกความฝันในการเป็น Miss Universe แอมอายุ สามสิบหก ปีแล้วค่ะ มีลูกสองคนเลี้ยงเดี่ยว แอมเคยเลือกครอบครัวค่ะ แล้วแอมก็โยนความฝันทิ้ง เพราะแอมคิดว่าอนาคตของครอบครัวเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้ววันนี้แอมก็ยังรักษา beauty brain แล้วก็ business ของแอมได้อย่างดี พูดแล้วก็จะร้องไห้นะคะ แต่ความฝันของแอมมันกลับมาอีกครั้งค่ะ ทุกลมหายใจยังมีโอกาสเสมอ ขอให้ทุกคนบนโลกมีความสุขขอบคุณค่ะ
Miss Universe มุกดาหาร สองพันยี่สิบห้า ขอแสดงความยินดีกับ ศูนย์เจ็ด สุริพรเจริญชัยเอมี่ Congratulations!